วิเคราะห์ธาตุด้วยเครื่องมือนิวเคลียร์นะครับการวิเคราะห์ธาตุด้วยเครื่องมือนิวเคลียร์ก็ไม่ทำลายตัวอย่างนะครับ อย่างเราเคยไปวิเคราะห์เนี่ย วัตถุโบราณเนี่ยเป็น ขันเงินขันทองอะไรนะฮะขันสำริดนะฮะ นะครับพระพุทธรูปเงี้ยนะไปทำลายก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้ววัดแล้วก็เห็น เลยว่ามีองค์ประกอบเป็นอะไร นะครับ มีหน่วยวิจัยพิเศษที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์เชี่ยวชาญนะฮะ เกี่ยวกับการใช้นิวเคลียร์เทคโนโลยีในการ วิเคราะห์ทดสอบวัสดุนะครับ อันนี้ผมจะผ่านไปนะฮะ อุปกรณ์อย่างสมมติกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยพวกนี้โดยหลักการก็เป็นอนุภาคอิเล็กตรอน นะครับถ้าเราเรียนนิวเคลียร์ไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาขานิวเคลียร์ที่ต้องเรียนนะฮะ การถ่ายภาพวัตถุนะฮะ คือบางส่วนนี้เราก็ประกอบกันขึ้นมาเองนะครับซื้ออุปกรณ์มาประกอบอย่างน้อยก็ไม่ซื้อเขาทั้งหมดมันก็จะประหยัดงบประมาณได้นะครับเราสามารถจะ รื้อจะประกอบจะดัดแปลงได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้อุปกรณ์เรื่องภาพทั้งหลายนะ ไอ้ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ไม่มีในชีตนะเพราะว่าเป็นคำแนะนำของไอ้สไลด์แนะนำของภาควิชาอย่างตัวนี้นะครับไอ้หัวอ่านไอ้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยฮะตัวเล็กๆขนาดนี้นะฮะพอเราถ่ายด้วยรังสีออกมานะครับโทษนะครับจะเป็นตัวนี้นะ คือถ่ายด้วยเอ็กซเรย์พิเศษนะฮะจะถ่ายภาพขยายแล้วก็ เห็นรายละเอียด เยอะขึ้นนะฮะ อุปกรณ์วัดรังสีที่ทำขึ้นมาเองนะฮะอาจารย์ทาง กลุ่มที่เป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะทำขึ้นมาเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะมีมาด้วยนะฮะ เครื่องวัดรังสีบนเกมบอย พวกเกมบอยเนี่ยมันสมรรถนะเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะไปเขียนโปรแกรมมาไปดัดแปลงมาแล้วก็ให้มันวัดรังสีได้นะครับก็ตอนบ่ายก็จะมีพวกนี้แสดงให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชิปที่เราเรียกว่า Single Channel Analyzer นะครับขนาดเล็กที่สุดนะครับ โตกว่าเหรียญบาทนิดเดียวเองนะฮะ ดูขนาดที่เขาใช้ในปกตินะฮะที่ตามมาตรฐานนะเขาจะใช้ตัว โทษครับ ตัวนี้นะฮะตัวที่เราทำขึ้นมาคือตัวนี้ นะครับ ก็มีตราจุฬาอยู่นะ ครับแล้วเรามาใช้งานกันมาเห็นเป็นสเปกตรัมรังสีได้รู้พลังงานคำว่าสเปกตรัมรังสีหมายว่าเราวัดแล้วเราแยกพลังงานได้ว่ามันเป็นอะไรเท่าไหร่ ตัวอะไรนะฮะ อันนี้จ้างนายแบบมานะเครื่องวัดรังสีในห้องปฏิบัติการเรานะฮะ ตอนนั้นยังหนุ่มกว่านี้เยอะ มีโครงการเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง norm นี่มันย่อมาจากไอ้คำนี้นะครับเราจะเรียกกัน norm NORM นะฮะ วัสดุกัมมันตรังสีที่มีอยู่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นะเราไม่ได้ไปสร้างมันมันมีเองนะครับ นี่โครงการที่รัฐบาลให้เงินสนับสนุนมานะครับก็เราก็ไปวัดรังสีตาม โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนั่นในสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อนี่ก็เพื่อความปลอดภัยของ ชุมชนนะครับส่วนใหญ่นะฮะ การถ่ายภาพนะเราจะเห็นว่ามีระบบไอ้ตัวนี้ รู้จัก CT สแกนนะฮะ แต่นี่เราสร้างเครื่องขึ้นมาเพื่อสแกนเสาคอนกรีต นะข้างในจะได้เห็นเหล็กมันอยู่ตรงไหนขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่เครื่องนี้มันเครื่องเก่าตั้งแต่เกือบ20 ปีมาแล้ว นะครับ นั้นผมก็คงจะจบไปสไลด์แนะนำแค่นี้นะในภาพ CT ที่เราได้มาจากเราทำกับวัตถุต่างๆที่เราทำกับคนไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เป็นแพทย์ นะครับก็ต่อไปก็จะเข้าเรื่องของเรานะเรื่องรังสีนะฮะ มันก็อยู่ในชีตอันที่แจกใหม่ที่แยกมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็พอดีมากันเกือบเต็มแล้วนะ ก็พอดีจังหวะนะครับ ก็เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะฮะ เราจะมาดูเรื่องอะตอมเรื่องอะไรเพื่อให้เข้าใจตรงกันเวลาผมพูดถึง ไอโคบอล60มันไอ60มันคืออะไรอะไรเงี้ยนะจะได้พอเข้าใจกันนะครับถ้าเราจะพูดเรื่องอะตอมไอโซโทปสัญลักษณ์นะครับชนิดของรังสีและพลังงานนิวเคลียร์นะครับแล้วประวัติและเหตุการณ์สำคัญทางด้านนิวเคลียร์นะครับ แล้วเราจะมีคำภาษาไทยเนี่ยอยู่สองคำนะฮะคำแรกก็คืออะตอมพูดทับศัพท์ไปเลย นะครับภาษาอังกฤษเขียนว่าอะตอมใช่ไหมฮะเราพูดว่าอะตอม หรือเรียกว่าปรมาณูตัวเดียวกันนะฮะอะตอมหรือปรมาณูนะฮะ เราจะเห็นว่าเรามีอะไรนะบางทีคนพูดระเบิดปรมาณู ระเบิดนิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์โรงไฟฟ้าปรมาณูตัวเดียวกันนะฮะนะครับมาจากคำว่าอะตอมนะฮะ อะตอมนี่หมายถึง เนี่ยแหละโครงสร้างที่เราเห็นอย่างเงี้ยโครงสร้างส่วนเล็กสุดของ สสารใช่ไหมฮะแล้วก็มี นิวเคลียสนะซึ่งประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนกับนิวตรอน นะครับอยู่ในนิวเคลียสแล้วก็มีอิเล็กตรอนจำนวนเท่ากับโปรตอนนะฮะอยู่ข้างนอกเคลื่อนที่อยู่อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็จะมีอะตอมแล้วแยกเป็นนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนนะนิวเคลียสมีนิวตรอนกับโปรตอนรวมกัน นะครับถ้าโปรตอนต่างกันก็คือคนละธาตุ นะฮะ ทีนี้เราก็จะมี คำนี้นิดหนึ่งนะครับ คำ adjective ของมันนะฮะคุณศัพท์ใช่ไหมเรียกคำคุณศัพท์นะฮะ คำว่านิวเคลียร์ก็เป็น คำคุณศัพท์ของคำว่านิวเคลียสนะครับคำว่า atomic ก็จะเป็นคำคุณศัพท์ของอะตอมนะเราจะเห็นภาษาอังกฤษอาจจะเขียนว่า nuclear bomb atomic bomb นะครับในนิวเคลียร์ก็จะหมายถึง นิวเคลียสใช่ไหม นะคำว่าอะตอมก็หมายถึง รวมทั้งอิเล็กตรอนด้วย นะครับก็ต่างกันนิดนึงใน คำศัพท์นะแต่ว่าความหมายเนี่ยก็หมายถึงสิ่งเดียวกันนะเพราะไอ้ nuclear bomb หรือ atomic bomb ปฏิกิริยาเกิดขึ้นที่นิวเคลียสนะครับ เรามาดู ตัวที่ง่ายสุด เลยนะครับของธาตุก็คือตัวไฮโดรเจน มี โปรตอน1ตัวในนิวเคลียส มีอิเล็กตรอน1ตัวเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสนะฮะประจุมันเท่ากันก็เก็บเป็นกลางนะฮะเราจะเขียนสัญลักษณ์ว่าอย่างนี้ครับ ไฮโดรเจน1 1นะครับไอตัวข้างล่างเนี่ย แทนตัวโปรตอน ตัวข้างบน2ตัวรวมกันนะในนิวเคลียสมีกี่ตัวนะครับก็คือโปรตอนบวกนิวตรอนแต่บังเอิญไฮโดรเจนตัวที่1เนี่ย ไม่มีนิวตรอน นะครับ อะตอมของไฮโดรเจนนะเราเขียนว่าไฮโดรเจนแล้วก็ขีดหนึ่งเขียนนี้ก็ได้ครับถ้าเป็นเขียนบรรทัดเดียวภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเขียน H ขีดหนึ่งก็ได้หรือว่าเขียนเต็มเลยไฮโดรเจนขีดหนึ่งก็ได้นะครับ พอเป็นตัวถัดมาตัวที่2เป็นฮีเลียมนะฮะ ไอฮีเลียมก็จะเป็นเราเขียนอย่างนี้นะครับ2 4ถ้าเราไม่ดูโครงสร้างเรารู้เลยมีโปรตอน2ตัวมี นิวตรอนกี่ตัวฮะ4 ลบ 2หรือ2เหมือนกันใช่ไหมฮะที่เราเนี่ยอยู่ม.ปลายก็เรียนแล้วนะครับ นี่คือตารางธาตุ คำว่าตารางธาตุเราไอ้ periodic table คืออะไร เคมีใช่ไหมเคมีนะฮะของนิวเคลียร์ขนาดนี้ ไม่พอกิน ธาตุหนึ่งต้องแบ่งเป็นหลายตัวนะฮะ ง่ายสุดคือไฮโดรเจนเนี่ยแบ่งเป็น3ตัวแล้วนะบางตัวเนี่ยแบ่งเป็นเกือบ10ตัว นะครับเพราะของเราไม่เรียกแบบนี้เราไม่เรียกตารางธาตุนะ เดี๋ยวนะผมจะไปตรงนี้นะเราเรียกว่าอย่างนี้ครับ ตารางไอโซโทปนะคาร์บอนเนี่ยต้องมีเรียงเป็นตับเนี่ย นะครับถ้าเคมีมีคาร์บอนตัวเดียวคือแถวหน้าเนี่ย นะเราแยกไปอย่างนี้นะครับมันจะให้ดูทำไมมันต้องแยกออกไปนะครับ มาดูไฮโดรเจนอะตอมมันเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหมฮะฮีเลียมลิเธียม เหล็กทองคำ ยูเรเนียมอะไรนะจะเห็นว่า ถ้าเราดูอย่างนี้ปั๊บนี่ไอยูเรเนียมเนี่ยอะตอมมันใหญ่ไหม นิวเคลียสใหญ่ไหม ใหญ่สิครับเพราะข้างในมีโปรตอนรวมกับนิวตรอน238ตัว ไฮโดรเจนมีตัวเดียวเองโปรตอนตัวเดียวใช่ไหมมันก็ต้องใหญ่กว่า เบลเลอร์เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวกลางๆนะอย่างเหล็กมี56ตัวมันก็ ย่อมลงมาหน่อย อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นขนาดของนิวเคลียสก็ต้องตาม